มาดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้เกิดเหตุลอบวางระเบิดรถตู้ชุดเฉพาะกิจทหารพรานที่ 46 ที่รักษาความปลอดภัยพระสงฆ์ไปบิณฑบาตขณะที่รถวิ่งผ่านตำบลรือเสาะออกในจังหวัดนราธิวาสเป็นเหตุให้ทหารพรานบาดเจ็บ 2 นาย พระลูกวัดบาดเจ็บ 3 รูปค่ะ เจ้าหน้าที่ปิดกั้นบริเวณปากซอยเจริญราษฎร์ 2 ใกล้กับร้านมุสรือเสาะซึ่งเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ทางการเกษตรบริเวณบ้านปลายนาหมู่ 2 ตำบลรือเสาะออกในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเพื่อให้ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดอโนไทยหน่วยปฏิบัติการพิเศษกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสทำงานได้สะดวกรวมถึงเกรงว่าจะมีระเบิดลูกที่ 2 ตามมาหวังที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะเข้าตรวจสอบชุดเกิดเหตุค่ะ หลังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นได้ลอบวางระเบิดรถตู้ของชุดเฉพาะกิจทหารพรานที่ 46 ที่รักษาความปลอดภัยพระสงฆ์วัดไพโรธประชารามไปบิณฑบาตเป็นเหตุให้ทหารได้รับบาดเจ็บ 2 นาย พระสงฆ์บาดเจ็บ 3 รูป จากการตรวจสอบพบที่โคนต้นไม้ใหญ่ปากซอยเจริญราษฎร์ 2 ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือของร้านมุสรือเสาะการเกษตรเป็นที่ตั้งของถังบรรจุน้ำสีขาวขนาด 1,000 ลิตรใช้เป็นภาชนะในการจัดเก็บแล้วก็ขนส่งของเหลวแบบมีขาเหล็กกระเด็นไปขวางอยู่กลางถนน ส่วนโคนต้นไม้ที่ผู้ก่อเหตุแอบนำระเบิดไปซุกซ่อนที่มีถังน้ำพลาสติกขนาดต่างๆทั้งสีขาวสีน้ำเงินและสีเหลืองวางอยู่ถูกอานุภาพของระเบิดจนพื้นปูนซีเมนต์แตกกระจายเป็นวงกว้างโดยมีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่ผู้ก่อเหตุประกอบใส่ไว้ในแก๊สหุงต้มน้ำหนัก 50 กิโลกรัมจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารตกกระจายเกลื่อนพื้นถนนเป็นรัศมีกว้างประมาณ 100 เมตรค่ะ นอกจากนี้บริเวณฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุนะคะซึ่งเป็นร้านค้าและก็บ้านเรือนของประชาชนก็ถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายที่บริเวณประตู ผนังแล้วก็กันสาดจำนวน 3 หลังแล้วก็มีรถยนต์กระบะของชาวบ้านที่จอดอยู่ถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหาย 2 คันถูกสะเก็ดระเบิดที่บริเวณตัวถังข้างไฟ ตัวถังนะคะท้ายได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 รายนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลรือเสาะประกอบด้วยอาสาสมัครทหารพรานชัยชิดนามเขตพลขับถูกสะเก็ดระเบิดเฉี่ยวที่บริเวณศีรษะอาสาสมัครทหารพรานศรีสุวรรณท่าจุมมีอาการหูอื้อและแน่นหน้าอกพระฉันแสนศิลาพระอำนวยเข็มสิริพระดีทองอยู่ทั้ง3รูปเป็นพระลูกวัดไพโรธประชารามมีอาการแน่นหน้าอกและหูอื้อค่ะ